อีกเรื่องหนึ่งที่หลังจากที่คุณช็อกเรื่องนี้แล้วซึ่งช็อกจริงๆเป็นผมก็ช็อกกันนะฮะถ้ารู้ว่าคุณพ่ออยู่ดีมีบ้านเพิ่มมาอีก3บ้านนะฮะ
ค่ะค่ะ
อีกเรื่องคือเรื่องหนี้
ใช่ค่ะก็
ที่ผมเกริ่นไว้ว่าหนี้50 ล้านนี่เรื่องจริงใช่ไหม
จริงค่ะเรื่องจริงเรื่องจริงๆแต่ว่ามันก็คือเป็นของบริษัทที่
รับเหมาของคุณพ่อ
ใช่ค่ะพอมันเกิดหนี้สินที่เขาไม่สามารถ จะไปแบบเอาเงินตรงไหนมาโปะได้เงี้ยเขาก็ต้องใช้หนี้นอกระบบ
ครับ ก็คือกู้หนี้นอกระบบ
ก็กู้ยืมแบบนอกระบบ ใช่ค่ะกู้หนี้นอกระบบแล้วต้องบอกก่อนว่าคือธุรกิจที่พ่อกินทำมันเป็นศูนย์แสดงพันธุ์สัตว์น้ำเป็นอควาเรียมซึ่งอควาเรียมปกติคนไม่ได้เข้าซ้ำกันทุกวันอยู่แล้ว
ครับ คุณพ่อทำอควาเรียม
อควาเรียมใช่ค่ะอยู่ที่สงขลาอควาเรียมค่ะ
แล้วคุณมารู้จำนวนว่า50 ล้านได้ยังไงฮะ
ก็คือพอมันมาไล่อะค่ะพอคุณพ่อเสียปุ๊บทุกอย่างมันก็ค่อยๆเปิดออกมาเนาะมันก็เจ้าหนี้ก็
คุณพ่อเสียแน่นอนเจ้าหนี้ตามมาที่เราแน่นอน
ใช่ใช่ก็คือมีเจ้าหนี้แบบเยอะอะค่ะหลายอย่างหลายคนอะไรเงี้ยทั้งนอกระบบทั้งในระบบค่ะ
ถูกไหมฮะ ทุกอย่างประเดประดังเข้ามา
ใช่ค่ะแล้ววันที่คุณพ่อเสียเนี่ยที่งานศพเลยก็คือแบบเจ้าหนี้นอกระบบเนี่ยก็คือแบบถือใบมาเลยอะไรเงี้ย
เจ้าหนี้มาทวงที่งานศพเลย
ใช่ค่ะใช่
แล้วตอนนั้นคุณบอกเขาว่าอะไรฮะ
คือกินอ่ะแบบไม่ได้ยืนคุยกับเขามากเท่าไหร่เนี่ยค่ะคือแต่แม่อยู่กับเขาตลอดแล้วก็เหมือนแบบ แม่เดินไปไหนเขาก็เดินตามอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็คือมางานศพแบบทุกวันอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือณตอนนั้นคือแบบเราก็ไม่รู้ว่าเราจะต้องทำยังไงเพราะแค่
อ๋อ
คือพี่เกยพูดจริงๆกินไม่เคยแบบในบ้านกินไม่เคยมีใครไม่เคยสูญเสียใครแล้วไม่เคยรู้ว่าเราจะต้องทำยังไงอะไรเงี้ย
เออ
คือการจัดงานศพไม่ใช่ว่าเราจัดได้ฟรีนะคือทุกอย่างใช้เงินหมด
ครับ ทุกอย่างเป็นเงินอยู่แล้ว
ใช่แล้วมันแบบกระทันหันมากค่ะทุกอย่างมันกระทันหันไปหมดอะไรเงี้ยแล้วยังมีเรื่องนี้ประดังประเดเข้ามาอีกอะไรเงี้ยตอนนั้นก็คือแบบ
ครับ
คือมันต้องทำยังไงหรอคือเราต้องรับผิดชอบเงินก้อนนี้เลยหรอหรือมันต้องอะไรยังไงคือมันแบบ
เออ
มันเกิดอะไรขึ้นมันต้องทำยังไงวะแล้วคือเงินก็แบบเยอะมากแล้วต้องเรียกแบบครอบครัวรวมตัวกันเพื่อ
ครับ
แก้ไขปัญหาเรื่องหนี้ก้อนใหญ่ที่มันเกิดขึ้น
คุณจัดการกับหนี้เหล่านั้นยังไงฮะ
ก็ต้องผ่อนผันกันไปอะค่ะก็คือต้องอาจจะแบบต้องเจรจาแล้วคุยอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่
ครับ ใครเป็นคนแบกรับหนี้สินก้อนนี้ฮะ
ก็ไม่ได้แค่กินคนเดียวค่ะมีทางบริษัทลิงเกตก็คือญาติญาติกินด้วยแต่
ญาติต้องช่วยกัน
ใช่ค่ะแต่คราวเนี้ยเราก็รู้สึกว่าแบบแต่นั่นคือแบบพ่อเราเป็นคนสร้างไว้อะเราก็ต้องช่วยอะไรอย่างเงี้ยแต่คือกินก็ไม่ได้มีเยอะขนาดนั้นที่กินจะแบบ
ซึ่งคุณ
คือแค่บ้าน <laughs> กินอะบ้านกินก็โดนเอาไปรีไฟแนนซ์อีกรอบซึ่งบ้านกินผ่อนหมดแล้วแต่พ่อกินเอาบ้านกินไปรีไฟแนนซ์เพื่อจะเอาเงินมาใช้
อ่าฮะ
กลายเป็นว่าดอกบอกบ้านกินก็คือสูงขึ้นกินก็ต้อง <laughs> กลายว่ากินต้องผ่อนบ้านไปอีกซึ่งผ่อนหมดไปแล้วก็ต้องผ่อน
จากบ้านผ่อนหมดแล้วกลับมาผ่อนบ้านอีกรอบนึง
ใช่ก็ต้องกลับมาผ่อนบ้านอีกใช่ค่ะทุกวันนี้ก็คือพี่น้อง3คนต้องมาช่วยกันผ่อนบ้าน <laughs> แบบกินก็แบบ แค่ค่าใช้จ่ายเดี๋ยวว่ามันก็เยอะแล้วอ่ะอะไรอย่างเงี้ย
เคยโกรธคุณพ่อไหมโกรธไหมฮะพอรู้เรื่องโกรธไหม
จะบอกไม่โกรธก็ไม่ได้อ่ะพี่เกลือ
เออ
คือแบบก็รู้สึกว่าแบบทำไมเขาถึงแบบทิ้งบางสิ่งบางอย่างไว้ให้ที่มันแบบค่อนข้างหนักกับเราเหลือเกินอะไรอย่างเงี้ย คือจริงๆกินกะไว้แล้วว่าแบบถ้าเขาอยู่ต่ออีกสักนิดนึงอ่ะกินตั้งใจอยู่แล้วว่าเราจะตั้งใจทำงานตรงนี้แล้วเรารู้ว่างานตรงนี้มันให้รายได้ที่ดีกับเราแต่แน่นอนว่ารายได้ที่มันดีมันก็ต้องมาพร้อมกับการเสียที่เยอะเหมือนกันไม่ว่าจะเรื่องของแบบการใช้ค่าใช้จ่ายต่างๆอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
แล้วคือกินกะว่ากินจะเก็บคือเก็บแล้วก็จะเอาเนี้ยแบบแบ่งเบาภาระทั้งของปาด้วยทั้งของลุงกินด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่แบบ
เพราะว่าณตอนนั้นรู้อยู่แล้วเขามีหนี้ประมาณนึงแหละ
ใช่จริงๆรู้มาตั้งนานแล้วค่ะว่าเขามีมาเยอะมากแล้วแบบ คือก่อนเสียเราก็พูดไม่ได้คุยดีกันนะ
แล้วเราก็รู้สึกผิดด้วยที่เราช่วยเขาไม่ได้
แล้วก็แบบว่าทำไมอ่ะคือแบบกินเป็นลูกอกตัญญูเหรอป๊าที่กินแบบไม่มีเงินให้ป๊าอะไรอย่างเงี้ยคือกินก็ต้องใช้จ่ายเหมือนกันนะอะไรอย่างเงี้ย แล้วเขาก็บอกแบบแค่นี้เองอะทำไมหาให้ป๊าไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยกินบอกว่ากินต้องใช้จ่ายที่บ้านเหมือนกันแล้วกินก็มีน้องอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือก็ทะเลาะกันน่ะ
ครับครับ
วันที่เสียกินก็เลยรู้สึกแบบเสียใจมากๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เสียใจที่หนึ่งช่วยไม่ได้สามารถใช้หนี้เขาในช่วงที่เขามีชีวิตอยู่ได้ด้วยรู้สึกผิดที่เราไม่สามารถจะช่วยพ่อเราได้ด้วย
ใช่
แต่ส่วนหนึ่งเราก็อดโกรธไม่ได้ด้วยที่พ่อเองก็สร้างหนี้กับเราเหมือนกัน
ก็แต่หนูก็คือแบบหนูก็รู้ว่าบางทีแบบมันด้วยสภาวะที่เขาอยู่ตรงนั้นแล้วแบบเขาคนเดียวอ่ะมันก็ เขาคงคิดอะไรไม่ออกแล้วนอกจากแบบหยิบยืมจากคนอื่นอ่ะมันเร็วที่สุดแล้วอะค่ะ
มันคงเหมือนเขาก็คงมืดแปดด้านเหมือนกันนั่นเป็นสิ่งที่เขาจะเป็นทำนั่นคือ
คือ ใช่คือเขาอยากจะทำทุกอย่างเพื่อให้อควาเรียมเนี้ยมันยังอยู่ได้
ครับ
นะคะ
เพราะว่าเป็นธุรกิจเดียวที่เขามีอยู่ตอนนี้เขาก็ต้องพยายามประคองธุรกิจเขา
ใช่คือเขา ใช่คือเขารักกับรักตรงนี้มากแล้วเขาแบบ คือเขาก็มองการไกลกับตรงเนี้ยแต่ว่า ถ้ามันไม่มีเงินทุนอ่ะมันไปไม่ถึงจริงๆมันยากมากจริงๆค่ะคือพี่ก็ลองคิดดูว่าอควาเรียมอ่ะ
อ่าฮะ
มันต้องมีปลา มันต้องมีสกูดาใช่มันต้องมีแบบ
มันมีค่าใช้จ่ายสูงมาก
diver มันต้องมีแบบ คือแล้วปลาแบบถ้าเกิดคุณเลี้ยงไม่ดีหรือแบบไม่รู้จักวิธีการเปลี่ยนน้ำเขาก็ตายอ่ะแล้วคือปลาซื้อมามันไม่ใช่ตัวละบาท2
ตายอีก
บาทหรือพันสองพันมันเป็นหมื่นเป็นแสนนะคะ